LGBTQ กับสุขภาพจิตที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง วันนี้นะคะเราอยู่ในรายการ True Color ใช้ชีวิตในสีที่เป็นคุณ ถามว่า LGBTQ มีหลายสีก็มีนะ แต่ว่าสีที่หม่นหมองก็มีสีสดใสก็มีสีสดใสเนี่ยเราจะเห็นกันข้างนอกมากมายเลย เพราะว่า เราค่อนข้างเชื่อนะว่า LGBTQ จะเป็นสังคมและเป็นกลุ่มคนที่ค่อนข้างมีความสุขมีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็มีความอัจฉริยะนิดนึงเนาะ แต่ว่าหลาย ๆ ครั้งอะพวกเราก็มีสีที่ค่อนข้างออกหม่นๆก็มีเนาะบางอารมณ์อาจจะมีความดิ่งดาวในทางจิตใจ มีความเศร้า มีความอ่อนไหวทางอารมณ์ เนื่องจากในด้านกายภาพด้วยที่เรามีฮอร์โมนทั้งสองเพศนะคะ ในคนคนเดียวกัน หรือบางครั้งเนี่ยเรามีฮอร์โมนเพศหนึ่งแต่ว่ามี การแสดงออกหรือความเข้าใจในอัตลักษณ์ของตนอีกเพศสภาพหนึ่ง มีสมองสองซีก มีทั้งชายและหญิงแบบนี้ บางครั้งหลาย ๆ ครั้งเราก็จะมีอารมณ์ที่อ่อนไหว และหลาย ๆ ท่านก็พบว่า ความอ่อนไหวนั้นน่ะบางครั้ง เป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิต เนื่องจากว่าชาว LGBTQ ของเราอะหลาย ๆ ครั้งเนี่ยมักจะแสดงออกในทางความสุขความเก่งนะเพื่อให้การ เป็นที่ยอมรับในสังคม และเมื่อเรามีความทุกข์อะ บางทีเราก็ไม่อยากที่จะบอกใคร ความทุกข์ของชาว LGBTQ บางครั้งอาจจะต่างจากชายหญิงนิดนึงนะคะ อย่างที่สถิติบอกมาว่าชาว LGBTQ เนี่ยจะมีโอกาสที่จะเป็นซึมเศร้าเนี่ยได้มากกว่าคนปกติถึง 6 เท่า และชาว LGBTQ ที่ถูกกีดกันทางสังคมและศาสนาเนี่ยจะมีสิทธิ์ที่จะ จบชีวิตตนเองได้มากกว่าคนปกติถึง 3 เท่า ฉะนั้นเรามาดูซิว่าทำไมชาว LGBTQ เนี่ยบางครั้งถึงเกิดปัญหาทางสุขภาพจิตได้มีสิทธิ์ที่จะมากกว่าคนทั่วไป มันอาจจะเนื่องมาจากเรื่องของการความสัมพันธ์ในครอบครัวในเรื่องของการยอมรับ ความสัมพันธ์กับทางสังคม ไม่ว่าจะเป็นการถูกเลือกปฏิบัติในการทำงาน การถูกเลือกปฏิบัติในสถานที่ราชการหรือที่อื่นๆ ในยุคที่กฎหมายเท่าเทียมยังไม่ผ่าน แม้แต่เรื่องของความรักและการมีคู่ครองที่เราบอกใครไม่ได้ หรือไม่สามารถจะสร้างครอบครัวกับคนคนนั้นได้เนื่องจากกฎหมายยังไม่เป็นที่ยอมรับหรือสังคมไม่เป็นที่ยอมรับ ฉะนั้นความทุกข์ใจของชาว LGBTQ เนี่ยก็อาจจะเกิดจากหลายๆ เรื่องด้วยเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นอยากให้คุณรู้ว่าไม่ใช่คุณคนเดียวที่มีปัญหาอย่างนี้นะคะ อีกหลายคนเลยในกลุ่ม LGBTQ นะ หลาย ๆ ท่านมีปัญหา ถามว่าแล้วถ้าเรามีปัญหาแล้วอะเราแก้ไขปัญหาได้ไหม ถ้าคุณมีพระเจ้ามีศรัทธาและมีความเชื่อในอำนาจของความรัก พลังแห่งความรักของพระเยซูคริสต์เจ้า ให้คุณขอพระเจ้าที่จะช่วยแก้ไขและเยียวยาปัญหานั้น คุณก็จะสามารถวางภาระไว้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดมีความรู้สึกว่าจิตใจอะดิ่งดาวไปมากกว่า เกินกว่าที่จะลุกขึ้นมา และคุยกับพระเจ้าได้ในวันนั้น ลองคิดดูซิว่าความเศร้าของคุณเนี่ยเกิดจากอะไร แล้วมันเรื้อรังยาวนานมาขนาดไหนแล้ว ถ้าเกิดมันมีความเศร้าที่เกิดจากการเก็บกดและเรื้อรังมานาน คุณอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าได้ ในกรณีนี้เนี่ยพี่เรย่าอยากแนะนำให้คุณเนี่ยลองพบจิตแพทย์ อย่าได้อายในการพบจิตแพทย์หรือพูดคุยนะคะ เพราะว่าจิตแพทย์เนี่ยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญ เขามีความรู้เรื่องของสารสื่อประสาทในสมอง บางทีอาจจะเป็นเพราะสารเคมีในสมอง หรือฮอร์โมนใดๆไม่สมดุล เขาก็จะมียาช่วยปรับ มันไม่ได้หมายถึงคุณเป็นคนบ้า หรือคุณเป็นอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นชายหญิงหรือ LGBTQ พี่เรย่าสนับสนุนให้ใครก็ตามที่อยู่ในสภาวะซึมเศร้าไปจนถึงจุดที่เรียกว่าโรคนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวก PTSD นะ ความตกใจ Panic Attack ต่างๆ หรือว่า Depression นะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันอาจจะเกิดจากจิตใจก่อน แล้วทำให้กายภาพเปลี่ยนแปลงคือสารเคมีในสมองไม่สมดุล หรืออาจจะเกิดจากสารเคมีในสมองไม่สมดุลก่อนเนื่องจากพักผ่อนไม่เพียงพอออกกำลังกายไม่เพียงพอ หรือว่าบางทีใช้สารเสพติดหรือ สุราต่างๆนะคะ การกินเหล้าเป็นระยะเวลายาวนานก็ทำให้สารเคมีในสมองไม่สมดุล ฉะนั้นอย่าไปคิดเอาเองว่าฉันไม่ดี ฉันวิปริต ฉันผิด ฉันจิตใจไม่ดี คนต้องมองว่าฉันผิดปกติ ว่าฉันไม่เป็นคนไม่สมบูรณ์ ต้องไปหาจิตแพทย์เป็นคนบ้าหรือเปล่า ไม่จริงเลยนะคะ คุณรีบไปหาจิตแพทย์อ่ะ คุณรักษาโรคนั้นได้เร็วขึ้น ก็ทำให้ชีวิตของคุณ move on ต่อไปได้ มีความสุขมากขึ้น คุณก็สามารถที่จะ นำความสุขนี้สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้สังคม มีความรักเผื่อแผ่ให้กับผู้อื่น ถามว่าเวลาที่เรามีพระเจ้าอ่ะ แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยถึงจุดจุดหนึ่งที่เราจะต้องไปหาหมออ่ะ คุณจะคุยกับพระเจ้าอย่างไร คุณขอพระเจ้าเลยค่ะ ขอพระเจ้าว่าให้ลูกอ่ะพบหมอที่ยอดเยี่ยมที่สุด แล้วค่าใช้จ่ายอ่ะเบาๆแบบที่ไม่ต้องหนักเป็นภาระ ได้เจอคนที่ใช่ ได้เจอหมอพยาบาลที่ดูแลอย่างดี และรักษาโรคที่ลูกเป็นอยู่เนี่ยให้เร็วที่สุด หายให้เร็วที่สุดให้ลูกกลับมามีชีวิตที่สมบูรณ์อย่างเดิม รับรองว่าพระเจ้าเนี่ยช่วยคุณได้แน่นอน พระเจ้าอยากให้คุณมีความสุขค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีใดๆ วิธีทางมนุษย์ วิธีทางจิตวิญญาณ พระเจ้าอยู่กับคุณ คุณอาจจะนะคะนั่งและอ้อนวอนสวดวิงวอน โดยที่คุณไม่ไปพบจิตแพทย์ ถ้าช่วงแรกคุณคิดว่าโอเคไหว มันไม่ถึงขั้นที่เป็นโรค คุณสามารถที่จะคุยกับพระเจ้าได้ มีความทุกข์ทุกอย่างพูดกับพระเจ้า อยากได้อะไรบ่นขอกับพระเจ้า ไม่สมหวังอะไร คุยกับพระเจ้า พระเจ้าไม่ใช่เป็นเพียงแค่พระวิญญาณที่รับฟังคุณ แต่พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นจะเข้ามาล้างสิ่งไม่ดีในชีวิตคุณ ล้างความทุกข์ของคุณ ทำให้คุณเนี่ยกลับมาได้พระพร และได้สิ่งที่คุณอยากจะได้อยากจะเป็น แต่ขอแค่ว่าคุณมีความอดทนและมีความวางใจ เชื่อว่าพระองค์ทำได้แน่นอนและทำสำเร็จนะคะ ไม่ว่าคุณที่เลือกที่จะอยู่กับพระเจ้าด้วยตัวของคุณเอง หรือเลือกที่จะไปพบจิตแพทย์ ทุกสิ่งเป็นทางที่ถูกต้อง เป็นทางที่พระเจ้าพอพระทัย จง สู้นะคะเพื่อตัวเองและให้รู้ว่าพระเจ้าเนี่ยสู้เพื่อคุณอยู่ คุณไม่ได้อยู่คนเดียว ฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าจิตใจดิ่งดาว มีสภาวะทางจิตใจที่ไม่สมบูรณ์ และอยากที่จะมีความสุขมากขึ้น เปิดเผยเลยค่ะ เปิดเผยกับตัวเองยอมรับในความทุกข์ที่คุณมี และเดินหน้าคุยกับพระเจ้า พบจิตแพทย์ และคุณจะรู้ว่าความสุขอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล สุดท้ายความอัศจรรย์ของพระเจ้าและความรักที่ยิ่งใหญ่ จะทำให้คุณกลับมามีความสุขอีกครั้งแน่นอนค่ะ ถ้าอยากปรึกษาเรานะคะ หรือว่าคุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณยังไม่รู้ว่าทางใดจะเป็นทางที่คุณเลือกนะ แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะอยู่คนเดียวอยากมีเพื่อนมนุษย์ด้วยกันที่มีผู้ความเชื่อคล้ายๆกันนะคะ และมีความเข้าใจตรงนี้ ก็สามารถที่จะเข้าลิงก์ VIP LGBTQ ได้นะคะ เราจะอยู่ตรงนี้ในบ้านเขียวนะ พูดคุยให้คำปรึกษาทั้งส่วนตัวและมีคอกลุ่มแคร์ทุกๆอาทิตย์นะคะ เราก็จะแจ้งเนาะว่าเรามีแคร์กันวันไหน เราจะไม่ นำความลับของคุณไปเปิดเผยที่อื่น และถ้าคุณอยู่ในคออยากจะเปิดเผยตัวตนหรือไม่เปิดเผยตัวตน สามารถที่จะแจ้งเราได้ทุกอย่างเป็นความลับแล้วก็เป็นความสบายใจ คุณจะพบว่าวิธีขอพรพระเจ้าเป็นเรื่องที่ง่ายมาก และความอัศจรรย์ที่จะพลิกชีวิตของคุณมีอยู่จริงค่ะ